สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่นุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official เนาะค่ะ พ้อกันของวันหยังพ้อ วันอังคารบ่
วันอังคาร
วันอังคาร ตอนเพลนๆ เนาะพี่น้อง <laughs> กับบรรยากาศฝนรินปรอยๆ จักหน่อย มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศพาพ่อแหลมเลามาพักผ่อน บอสเพิ่นพามาพักผ่อน ณ โรงแรมภูดิน อำเภอหยังนอพ่อ
อำเภอเลิงนกทา
อำเภอเลิงนกทา หลังจากเฮาไล่ เฮาอันแมวล่าสัญจรมาบ้านแสงทองฟินแลนด์เมื่อคืนเนาะพี่น้อง ผ่านพ้นไปด้วยดี ขอบคุณสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่น อิ่มหนาฝาคั่งเนาะพี่น้อง สมกับชื่อกับเสียงเพิ่นให้การต้อนรับขับสู่เป็นอย่างดี แนวอยากแนวกินบ่อึดพี่น้อง มีแต่แนวแซ่บๆ
มีทั้งลาบทั้งต้ม
มีทั้งลาบทั้งต้มทั้งก้อย หมูกระทะตั้งว่า 44 ชุดพี่น้อง ถืกใจแม่ อสม. คัก ถืกใจทีมงานคัก ตอนนี้เฮายังบ่ทันได้เช็คเอาท์เนาะพี่น้อง ประมาณ 11 โมงเฮาสิออกจากนี่ บ่รู้ว่าบอสเพิ่นสิพาเดินทางไปไสต่อ แม่นุ่ยก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้อง ตอนนี้ฝนสิรินน้อยๆ เด้อพี่น้อง อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร สระว่ายน้ำเพิ่นเป็นตาไปเล่นน้ำเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าอันลูกเต้าเพิ่นตื่นจักคนไปก็บ่รู้จัก แต่ที่แน่ๆ สองเฒ่านี่ตื่นแล้ว บรรยากาศ ส่วนอีพ่อลาวก็นอนเล่นโทรศัพท์อยู่พุ้น เขาคือสิแม่นเพิ่นทำความสะอาดสระว่ายน้ำเนาะพี่น้องอะเนาะ เดี๋ยวแม่นุ่ยสิพาไปเบิ่งว่าอีพ่อลาวเตรียมพร้อมที่สิเดินทางยัง ลาวลุกไป นอนไผนอนมันเลยค่ะ คนละเตียง คุณพ่อสวัสดีค่ะ
อ้าว สวีดัส สวัสดีครับ สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลง
เอา คือสินอนคุยบัดนี้
เอาก็ดีก็นั่งคุย
เอา
ว่างเลย
เป็นจั่งใดมาบ้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ม่วนบ่
โอ้ดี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  ดีขอส้มเสยว่าโอ้สมเกียรติสมศักดิ์ศรี สมชื่อสมเสียงการตอบรับกับสู่พี่น้องเอ้ย ต้มไก่บ้านถือใจยายแหลมปะยัง
แซ่บคักบ่
แซ่บคักแซ่บแน่
เจ้าของบ้านก็ใจดีเนาะเว้านัวหัวม่วนเนาะ
หัวนัวหัวม่วนเป็นกันเอง
อัธยาศัยเพิ่น
อัธยาศัยต้อนรับขับสู่
สมชื่อสมเสียงเพิ่นนั่นล่ะ ได้ของฝากพร้อมบ่แม่นบ่ เพิ่นฝากหยังมื้อคืนนี่
คืนนี่ ฝากหยังล่ะหึ
ฝากอิหยัง กาแฟงึกๆงักๆว่าซั่น
เอออยู่ไสล่ะหั่น
พ่อเอาไว้เทิงรถละมั้ง กาแฟสำหรับท่านชายเพิ่นว่า ที่แรกเพิ่นว่าเพิ่นบ่กินกาแฟดอก คุณแพรวพราวถามว่าพ่อกินกาแฟบ่ บ่เพิ่นว่า พ่อเพิ่นเห็นให้เอาเขาเอาให้ยายจื้น ว่าเป็นกาแฟงึกๆงักๆสำหรับท่านชาย ฟ้าวขอนำเขาพู้น
มันเอาใส่กระเป๋าอยู่ติ
ไม่ใช่อยู่ในถุงรองเท้านน
โอ้โอ้แม่น
กินข้าวกินข้าวไปนี่พ่อกินข้าวไป
บ่แล้วกินแต่คืนนี่แหล้วว่าได้เพิ่นสิได้กินบ่
เดี๋ยวเพิ่นก็พาออกแล้ว นอนหลับสำบายบ่
โอ้นอนดีอยู่
เปลี่ยนบรรยากาศบ่
แต่ 4 โมงกว่า
เปลี่ยนบรรยากาศบ่
เพิ่นออกจากทุ่ม
ออกใส่จักทุ่ม
ออกจักโมง
<laughs> เพล
อีก20 25นาที
บ่ แม่หนุ่ยสิพาไปเบิ่งลูกเต้าว่าเขาตื่นยัง เขาพร้อมที่สิเดินทางไปแม่หนุ่ยปิดหน้าต่างให้ตอนนี้ฝนสิรินจักหน่อยเหยาะๆแยะๆพ่อเหยาะๆแยะๆล่ะพี่น้อง ฝนตกแซงแซะแซงแซะบ่เพิ่นว่า ปิดหน้าต่างให้เพิ่นก่อน
ฝนตกอยู่ติเลย
ฝนรินจ้ะ ไปพี่น้อง สิพา ไปเบิ่งรูปเต้าว่าเขา พร้อมที่จะออกเดินทางกันหรือยัง
เออฝน
สวัสดีค่ะลูกสาวปันปัน
สวัสดีค่ะ
เป็นจังได้นอนหลับฝันดีบ่
ฝันดีค่ะแม่ คือไหว้พระแล้วก็นอนหลับยาวเลยค่ะแม่หนุ่ยมาเยี่ยมมายามพี่น้อง
เออ แม่ว่าอันไม่ถามเบิ่งลูกเบิ่งเต้าก็น่าเพิ่นสิไปยามใดมายามใด เอาแม่อสมไปใส่
อืม นี่ค่ะปอแปะปอแปะใส่หนูไปเอาเกงในมาให้มาหัน
ป๊าดโทคือกาใส่นางเอกไปเอากางเกงใน
ว่าบ่ได้ใส่วันว่าหนาบ่แล้วบ่ส่ง
ฮะ ตื่นโดนไปนี่
โดนแล้วค่ะ ได้ละ พ่อแม่ไปเล่าเขาไปแม่เหรอใหญ่เห็นสีเขียวในโอ้ยจุดจาดจีดจาดแม่กินขนมเอาวันกินบ่
ขนมอะไร
ขนมแม่อสม คนละชิ้นสองชิ้นกันไป
เนาะ อันเดี๋ยวเอาไว้เนี่ยขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แม่ว่าอันพากันตื่นไปน้อแม่เลยว่าลุกมาเบิ่ง
ตื่นซ้ำแม่ได้ยินแต่เสียงประตูแม่เปิดป๊อกแป๊กคิดว่าน่าจะมาซ่อมทุกคน
<laughs> มาส่องปอง
เหรอหนูได้ยินเสียงหนูก็เลยลุกนั่งหนูก็ไปอาบน้ำเลย
เออ อ่ะ มื้อนี้เฮาสิเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านเนาะ
กลับบ้านเราแวะที่ไหนบ้างคะแม่
แม่ก็ยังไม่รู้รายละเอียด
ได้ยินค่ะว่าเมื่อคืนว่าบ้านพระเอกเข็มเป็นอะไรนะคะ
ไม่รู้
ไม่รู้แสดงว่า
เออ
หนูได้ยินว่าผิดว่ามีคนเป็นอย่างแสดงว่า เราก็มีโอกาสจะไปบ้านพี่เข็มอยู่ใช่ไหม หรือว่าจะไปบ้านโบเลยเอาพี่โทนมาแล้ว
ต้อง อ้าว ปาดมื้อนี้คือหล่อแท้จุงกระ
ป้าจุงกระจุงกระจุงกระท่าแป้งไม่ลุย
ปาดหน้าปุยลุยแท้โทโท
เนี่ย
เออบ่แม่นสิถิ่มใจไว้ที่มุกดาหารบ่บัดนี้
ขอบคุณหลายๆค่ะที่สมโทษ
แอมของอายขายเฟออยู่มุกดาหาร
โทนจังหวัดอะไรมุกดาหารค่ะ รอเรียน18 ปีอุ้ยเบอร์แล้ว
พุ่น โอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
้
สองแรง
จุงกระไม่เอาบองประโอนนะครับ ตอนนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็แต่งตัวเนียบๆออกมานะครับ วันสบายๆสไตล์บ้านเรา
สไตล์ธรรมดาบ้านเราป้าดูดีนะเนียบๆเนี่ย
เรามี เออ เรามีแผนว่าเราจะไปทางไหนวันนี้
คือวันนี้เราจะไปที่ บ้านโบนะครับ บ้านโบวัชระ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าคือบอสจะพาไป เรียกว่ารีแลกซ์ที่ไหนก่อน
ต้อง ต้อง confirm จากบอสรอ confirm
ใช่ครับผมฮะ ตอนนี้นอนอยู่คนเดียวสงสัยร้องไห้เหงาเมื่อคืนนี้ไม่มีใครนอนด้วย
เมแต่ละตนเถอะ
คือ
เกือบไปนอนเป็นมูแล้ว
อยากให้เพิ่นพักผ่อนไหม
ก็อยากให้เพื่อนพักผ่อนไหมบัดได้แท้ยังตีหายังเบิ่งอยู่เขียวขจีอยู่เลย
เราดีใจและตื่นเต้นเมื่อกี้ว่ามีคนมาเบิงหลายๆไปนี่
เออ อืม
อืม
40,000 กว่าคน
40,000 กว่า
แมนครับผม
ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ
อืม
มันเป็นสถิติใหม่ที่แบบว่าแรงมากเลยนะครับผมเรียกว่าคือเป็นสถิติที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ
อืม
42,000 กว่า
2,000 อ่า
นะครับ ผมกับบอกว่าแต่อันบอสตื่นเต้นหรอกผมก็ตื่นเต้นเกิดมากเพิ่งได้เจอคือกันว่า
ยอด
เจอกับตัวเองว่าเฮ้ยเราเข้ามาอยู่ในไลฟ์สดแล้วมีคนดูเยอะขนาดนี้เลยเหรอ มันช่างแบบโอ้โหเอ้ย
สวัสดีโทนชาไข่มุกพะนะ
อะไรสดบ่นะ
เนี่ย
โอ้ มุเจ้านี่บ่ไปเรื่องอื่นเลยเนาะ
เป็นไดเป็นไดเป็นได
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
FC ปันปันน่ะถ้าเข้าช่องพี่นี่ก็หนูก็โดน เป็นที่ไม่ดี
เดี๋ยวพาน้องปันปันไปกินชาไข่มุก
ช่างก็รอแถวพนักแมนมือนี้แล้วเงียบ
บรรยากาศโรงแรมภูดินเนาะค่ะ
เงียบบ่
ส่วนอ่ะป้าสะอาดสะอาดอาบน้ำไม่ต้องเอิญไม่ต้องแย่ป้าคนยังไม่เห็นงานดีแท้สภาพบอลเป็นหักเป็นนั่นเนาะ
โอ้ยอยาบาถอ
นั่นเห็นว่านั่นนั่นเนี่ยนั่งยังสมัครเลยนั่น
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ซะ
รอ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 
เดี๋ยว
ก่อน
ขออนุญาตนั่งด้วย
คนเยอะมาก
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ให้พี่
เรื่องเรื่อง
ป้าเจอ
น้องอยู่ดีมีแฮงสำบายดีค่ะ
เตียงอ่ะ มันแบบสปริงดี
ไม่